ไปรองเท้าฉัน
คุณแม่รองเท้าเลอะหมดเลย
แพงด้วยนะครับคู่นี้
นี่คุณ ที่ต้องกว้างนะครับคุณไม่เห็นกล่องข้าวผมเหรอ
หน่อยไอ้คนพิการยังจะมาว่าฉันอีกมันเป็นความผิดของแกนั่นแหละ
แกรู้ไหม ว่ารองเท้าคุณแม่ฉันแพงแค่ไหนจะชดใช้ยังไงฮะ
เดี๋ยวโวยวายไปก็เปลืองน้ำลายเปล่าๆคนพิการอย่างมันไม่มีปัญญาชดใช้หรอก
ถ้าแกไม่มีปัญญาชดใช้ งั้นแกก็มาเลียรองเท้าฉันซะ
ฮะ อะไรนะครับ
นี่ฉันเมตตาแกแล้วนะเร็ว
ไม่ครับทำไมผมต้องทำแบบนั้นด้วย
นี่แกฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องใช่ไหมเดี๋ยวบีมจัดการ
ค่ะคุณแม่
ครับคุณแม่
เฮ้ยคุณจะทำอะไรอ่ะ
มานี่
เฮ้ยไม่ปล่อยผมปล่อยผมนะ
ไป
ปล่อยผมนะ
เฮ้ยพวกคุณจะทำอะไรอะ
ก็มันทำรองเท้าฉันเลอะฉันก็เลยจะให้มันทำความสะอาดไง
ไม่จริงนะครับพวกเขาไม่เหยียบกล่องข้าวของผมเอง
นี่แกโทษว่าเป็นความผิดของฉันเหรอไอ้พิการ
เอาละค่ะเอาละค่ะ เดี๋ยวหนูจะทำความสะอาดแทนเขาเองค่ะ
คุณแม่คะนั่นมันคนของบริษัทคู่แข่งเราดิคะ
จริงด้วย
ข้างไหนคะที่เปิด เดี๋ยวฉันเช็ดให้ค่ะ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วฉันรีบไปลูกไปไป
คุณแม่ครับ ฝากไว้ก่อนเถอะ
เอ้า อะไรของพวกเขาเนี่ย อันนี้ฉันให้100เอาไปซื้อข้าวกินนะ
ไม่เป็นไรคุณ
เอาไปเถอะหน้าฉันเต็มใจให้ ฉันไปทำธุระก่อนนะ
เอ้าคุณเดี๋ยวก่อนคุณ
แม่ละอดแกล้งคนพิการนั่นเลย
นั่นสิคะคุณแม่เพราะนางนั่นแท้
คุณแม่ครับ ผู้หญิงคนนั้นก็เป็นคู่แข่งเรา ทำไมไม่ให้มันเช็ดรองเท้าไปเลยล่ะครับ
ๆแกจะบ้าหรือไงถ้ามันเอาเรื่องนี้ไปฟ้องว่าเรารังแกคนพิการบริษัทเราก็เสียชื่อเสียงนะสิ
เออก็จริง พี่บีมนี่รอบคอบเหมือนกันนะเนี่ย
แม่ละหมั่นไส้ยายนั่นไม่หาย
หนูมีแผนค่ะ
แผนอะไรพี่บีม
เดี๋ยวมานี่
เย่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 
แค่นี้ก็หมดคู่แข่งแล้ว ไปลูกไปไปไป
เฮ้ย คุณ
จะล่วงแล้ว ใครอยู่ข้างล่างรอรับหน่อย
แป๊บนึงนะคุณ เดี๋ยวผมไปรับ มาเลยครับ ผมรอรับอยู่ เฮ้ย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 
ขอโทษค่ะ นาย ขอบใจนะที่ช่วยเรา
ไม่เป็นไรครับ คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
ดีจังเลยนะครับคุณแม่ เสนองานแบบไม่มีคู่แข่ง ยังไงบริษัทเราก็ได้งานแบบ100%
จริงลูก งานนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับลูกสาวแม่ ฉลาดมากเลยลูก
แน่นอนอยู่แล้วค่ะคุณแม่
ป่านนี้คู่แข่งเราคงลอยไปถึงดาวอังคารแล้วมั้งครับพี่บีม
นี่ฝีมือพวกคุณเองเหรอคะ
แกมาที่นี่ได้ยังไง
ฉันจะมาที่นี่ได้ยังไงไม่สำคัญหรอกค่ะ แต่ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าพวกคุณจะใช้วิธีสกปรกแบบนี้
นี่แกว่าพวกฉันเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกบีม บริษัทเล็กๆอย่างมัน สู้บริษัทยักษ์ใหญ่ของเราไม่ได้อยู่แล้ว จะอยู่หรือไม่อยู่มันก็ไม่ต่างกันหรอก
นั่นสิครับคุณแม่
ขอโทษที่ให้รอนะคะ
สวัสดีค่ะคุณออม
สวัสดี
สวัสดีค่ะ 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 ตอนนี้ท่านประธานพร้อมแล้วนะคะ เชิญด้านบนได้เลยค่ะ
ไปเร็วลูกไปไป
สวัสดีครับทุกคน
คุณ
ไงครับ จำผมกันได้หรือเปล่า
จำได้ค่ะจำได้แม่นเลย สวยไหม
งั้นก็ดีครับ ผมจะได้ไม่ต้องอธิบายเยอะ
พวกเราขอโทษค่ะท่านประธาน
ใช่ค่ะ อย่าถือโทษโกรธกันเลยนะคะท่านประธาน
ท่านครับ แล้วทำไมท่านต้องปลอมตัวเป็นคนพิการด้วยล่ะครับ
ที่ผมต้องปลอมตัว เพราะผมอยากจะรู้นิสัยใจคอของคนที่จะมาร่วมงานกับผม และมันก็เห็นผลดีซะด้วย
เป็นไงล่ะแม่พ่อแม่เลย
แกอย่ามาโยนให้ฉันนะ แกน่ะเป็นคนยุฉัน
ใช่เพราะพี่บีนั่นแหละ
หยุดเถียงกันได้แล้ว คุณออม
คะ
ผมฝากจัดการด้วยนะครับ
เชิญพวกคุณทั้ง3คนกลับได้เลยนะคะ พวกคุณไม่ผ่านค่ะ
ไม่ผ่านท่านประธานคะให้โอกาสพวกเราเถอะนะคะ ไม่อย่างนั้นบริษัทของเราไม่รอดแน่ๆเลยค่ะ
นะคะท่านประธานพวกเราขอร้องค่ะ
นะครับจริงๆแล้วพวกเราเป็นคนดีนะครับท่านประธาน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ออกไปได้แล้วค่ะ หรือต้องให้ฉันเรียกรปภ
ยินดีด้วยนะครับคุณวา
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ไม่ต้องขอบคุณผมหรอกครับ ที่ผมให้งานคุณ เพราะคุณเป็นคนที่มีจิตใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น คนแบบนี้แหละครับ ที่บริษัทผมอยากร่วมงานด้วย
ค่ะ
รับเมนูอะไรเพิ่มอีกไหมคะคุณลูกค้า
เอาอะไรอีกไหมคะพี่หมู สั่งได้เลยนะ
พี่ยังคิดไม่ออกอะว่าเอาแค่นี้ก่อนก็ได้
โอเคค่ะ งั้นเอาแค่นี้ก่อนค่ะ ค่ะ
แล้วเครื่องดื่มคุณลูกค้ารับเป็นอะไรดีคะ
เป็นน้ำเปล่า2แก้วละกันจ้ะส่วนอีก2คนที่ตามมาค่อยสั่งทีหลัง
ได้ค่ะคุณลูกค้ารออาหารและเครื่องดื่มสักครู่นะคะ
พี่โอ๊คพี่โอ๊ค พี่โอ๊คเสร็จหรือยังครับผมสายแล้วนะ พี่โอ๊คพี่โอ๊ค
โอ๊ยโอ๊ยแกจะรีบไปไหนของแกเนี่ยพี่ยังแต่งตัวไม่เสร็จเลย
ผมจะรีบไปหาวาเขาครับวันนี้นัดเดทครั้งแรกได้เจอผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ
ถ้าแกรีบมากแกไม่ไปตั้งแต่เมื่อวานเลยล่ะ
เอาพี่โอ๊คพี่จะประชดผมทำไมเนี่ย
ฉันไม่ได้ประชดฉันพูดจริงๆพี่จะบอกอะไรให้นะออยเราเป็นผู้ชายเราต้องมีศักดิ์ศรีมีชั้นเชิงสิอย่าไปแคร์อะไรมากปล่อยให้ผู้หญิงของแกรอนิดรอหน่อยไม่เป็นไรหรอกเข้าใจไหม
เข้าใจครับพี่โยกผมตื่นเต้นไปหน่อยขอโทษนะครับ
แล้วไอ้คู่เดทแกที่จะพาพี่ไปเจอวันนี้เป็นพวกผู้ดีใช่ไหมไม่ใช่สาวชาวบ้านจนๆนะออยช่วงนี้เรายิ่งต้องหาที่พึ่งทางการเงินอยู่
ผมสแกนมาแล้วครับพี่โยกว่าเขาก็โปรไฟล์ดีเป็นพวกผู้ดีมีฐานะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีเพราะพี่ไม่ชอบเสวนากับพวกคนจน ไปรีบไปไม่ใช่เหรอ
ครับครับไปครับ
น้ำได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนอาหารรอสักครู่นะคะ เชฟกำลังเร่งมือทำให้ค่ะ
นี่ว่า เมื่อไหร่คู่เดทแกจะมาเนี่ยพี่อยากเห็นว่าที่น้องเขยใจจะขาดละ
แหม รอหน่อยสิคะพี่หมู ป่านนี้ออยเขาก็น่าจะกำลังรีบมาค่ะ
จ้า รอก็รอ
เป็นไงครับพี่โยกแค่ร้านอาหารที่นัดมาก็หรูแล้วเชื่อหรือยังครับว่าคู่เดทของผมเขามีกระตัง
อืม
อ้าวออย มากันแล้วเหรอคะ
มาแล้วครับวา เออสวัสดีครับพี่
พี่ชื่อลูกหมูจ้ะเป็นพี่สาวของวา
อ๋อสวัสดีครับพี่ลูกหมู แหมครอบครัวนี้หน้าตาดีกันทั้งบ้านเลยนะครับ
แหม น้องออยนี่ก็พูดเกินไป
สวัสดีฉันเป็นพี่สาวออยไม่คิดจะเชิญนั่งหน่อยเหรอคะ
เออ สวัสดีค่ะพี่โยก เชิญนั่งก่อนก็ได้ค่ะ
ขอบใจจ้ะน้องวา
ขอโทษด้วยนะครับที่มาช้าที่ปล่อยให้ทุกคนต้องรอ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพวกเราก็เพิ่งมาถึงเมื่อไม่นานนี้เอง
ครับพี่ลูกหมู แล้วนี่สั่งอะไรกันไปหรือยังครับ
พวกเราสั่งไปส่วนหนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าออยกับพี่หยกอยากทานอะไรเพิ่ม ก็เรียกเด็กเสิร์ฟแล้วสั่งเพิ่มได้เลยนะคะ
ได้ครับ
พวกเธอสั่งอะไรกันไปหรอ มีเมนู special แนะนำฉันไหม ขอแบบที่พวกคนรวยๆเขากินกันนะคะ
พี่โอ พี่สาวของผมเขาแซวเล่นนะครับ
พี่ไม่ได้แซวเล่น พี่พูดจริง ปากผู้ดีอย่างพี่ไม่กินอาหารราคาถูก สรุปพวกเธอสั่งอะไรกันไปหรอ
เออ พวกเราสั่งผัดมาม่ากับยำปลากระป๋องไปค่ะพี่หยก
ฮะ สั่งผัดมาม่ากับยำปลากระป๋อง
ที่พวกเธอไม่ได้ล้อฉันเล่นใช่ไหม
เออ ก็ไม่ได้ล้อเล่นอะไรนี่คะ พวกเราก็แค่สั่งอาหารที่อยากทาน
นั่นสิคะ ไม่เห็นพวกคุณต้องตกใจขนาดนี้เลย ร้านนี้เขาทำอร่อยทุกเมนูเลยนะคะ
อ๋อเหรอ ฉันกล้านะ พวกเธอสั่งไปได้ไง นั่นมันอาหารพวกคนไม่มีจะกินเขากินกัน พวกเธอบ้าไปแล้วเหรอ
ทำไมพี่หยกพูดแบบนี้ล่ะคะ อาหารมันไม่มีแบ่งแยกหรอกนะคะ ว่าอันไหนของคนจน อันไหนของคนรวย
ใช่ค่ะ อย่าตัดสินกันจากเรื่องนี้เลยดีกว่าค่ะ
ว่าถ้าคุณยังอยากเดทกับผมต่อยกเลิกเมนูจนๆนั่นไปเดี๋ยวนี้เลยนะแล้วสั่งเมนูอื่นที่ดีกว่านี้มากิน
ไม่อะค่ะ วากับพี่สาววาอยากทานเมนูนี้ ทำไมต้องยกเลิกด้วย
ใช่ พวกคุณอยากทานเมนูอื่น พวกคุณก็สั่งเพิ่มสิคะ
พวกเธอไม่เปลี่ยนใจแน่นะ จะกินเมนูนี้แน่นะ
ใช่ค่ะ พวกเราไม่เปลี่ยนใจ
ดี ออยจำคำพี่ไว้นะ ไอ้พวกคนจนพวกนี้มันไม่เหมาะสมกับครอบครัวเรา แกเลิกยุ่งกับพวกมันเดี๋ยวนี้เลย แล้วไปหาคู่เดทคนใหม่
ครับพี่หยกพี่ไม่ต้องพูดกับผมเนี่ยผมก็จะเลิกยุ่งกับวาอยู่แล้วผู้หญิงอะไรไม่ตรงปกจกตา
ออย นี่นายเป็นคนแบบนี้เหรอ
ก็เออดิคิดว่าฉันเป็นสุภาพบุรุษหรือไงอย่ามาโน
ออย พี่รู้แหละว่าทำไมมันถึงสั่งได้แค่เมนูกระจอกกระจอก
ทำไมเหรอครับพี่หยก
ก็เพราะพวกมันเอาเงินทั้งหมดที่พวกมันมี ไปประโคมโหมตัวเองให้ดูแพง ดูไฮโซนะสิฮะ ปลอมเปลือก
พวกคุณนั่นแหละค่ะที่ปลอม หน้าตาก็ดี ไม่น่ามีนิสัยแย่เลยนะคะ
นิสัยแย่มันก็เรื่องของพวกฉัน
ใช่มันไปหนักหัวใครไม่ทราบครับ
หืม อย่าค่ะพี่หมู อย่าไปตอบโต้กับพวกคนพาลเลยค่ะ <laughs> พวกคุณก็เสแสร้งเป็นคนดีให้ฉันเข้าใจผิดอยู่ตั้งนาน แต่ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเข้าใจ อะไรที่มันฝืนมันปิดยากเสมอ
ปากดี เชิญปากดีต่อไปเถอะ เดี๋ยวอีกไม่นาน เธอก็จะได้ร้องไห้น้ำตาเช็ดหัวเข่าเพราะถูกน้องชายฉันทิ้ง
ไม่หรอกค่ะ น้องสาวฉันน่าจะดีใจมากกว่า ที่ได้หลุดพ้นจากคนแบบพวกคุณ
เดี๋ยวพวกแกก็รู้ว่าทำเพชรหลุดมือ แล้วพวกแกจะรู้สึก
ผัดมาม่ากับยำปลากระป๋องที่สั่งได้แล้วค่ะ
นี่น้อง
ค่ะ
เมนูที่สองคนนี้สั่ง ราคารวมกันถึง 20ปะเนี่ย
พี่ว่า15 บาทยังไม่ถึงเลยมั้งออย กระจอกจริงๆ
เออ ผัดมาม่าราคาจานละ500ส่วนยำปลากระป๋อง จานละ1,000ค่ะ
ฮะ
ทำไมมันแพงจัง
นั่นสิครับ
มันก็ต้องแพงสิคะพี่หยก ออย เพราะว่ามันถูกสั่งทำขึ้นมาเป็นพิเศษ น้องคะ เปิดฝาครอบได้เลยค่ะ ผัดมาม่ากุ้งแม่น้ำ ยำปลากระป๋องปลาแซลมอนค่ะ
โห พี่โอ ตั้งแต่ผมเกิดมายังไม่เคยกินอาหารราคานี้เลยครับ แพงมาก
จริง พี่ก็ไม่คิดว่ามันจะกล้าสั่งอาหารแพงขนาดนี้นะเนี่ย
ไม่แพงหรอกค่ะ และฉันก็คิดว่าคุ้มมากที่สั่งอาหารพวกนี้ เพราะมันทำให้น้องสาวฉันได้เห็นธาตุแท้ของผู้ชายที่เขานัดเดทว่าเป็นคนยังไง คุ้มจริงๆค่ะ
นี่พวกคุณเป็นใครกันแน่
แล้วรวยมาจากไหนกันเนี่ย
เออคุณวารินกับคุณลูกหมูเป็นลูกท่านเจ้าสัวที่เป็นคู่ค้าของร้านเราค่ะคุณลูกค้า
ฮะ
ลูกเจ้าสัวเลยเหรอเนี่ย
พี่โอผมพลาดแล้วครับ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็เชิญพวกคุณกลับไปนะคะ ฉันกับพี่สาวจะทานอาหาร ชาตินี้ทั้งชาติอย่าได้เจอกันอีกเลยนะคะ เชิญค่ะ
นี่ค่ะ ขอบใจจ้ะ
หืม ปลาแซลมอน น่ากินสุดๆ อืม หืม <laughs>
ผัดมาม่ากุ้งแม่น้ำตัวโต อือหือ ฟินมากว่ะ
เอ้า มัวมองอะไรกันอยู่คะ กลับไปได้แล้วค่ะ ไปสิ
โอ๊ย ไปออยกลับ
ไม่ง้อกันเหรอครับพี่โยกโอ้ยผมเสียดายอะ
กินเถอะค่ะ
อืม อร่อยเหมือนเดิมเนาะไม่เปลี่ยนเลยอ่ะ
อันนี้ก็อร่อย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก